อำลาแม่ทัพเจ้าอินทรีพลอากาศเอกพันธุ์ภักดี พัฒนกุล สามสิบ กันยายนนี้ พลอากาศเอกพันธุ์ภักดี พัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศ ก็จะถึงคิวอำลาตำแหน่ง เช่นเดียวกับพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร ยี่สิบสี่ ที่จะอำลาจากตำแหน่งไปพร้อมๆกัน เป็นการก้าวลงจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศ หลังจากดำรงตำแหน่งมานาน สอง ปีเต็ม และเป็น สอง ปีที่ทำให้เกิดความก้าวหน้าครั้งสำคัญของกองทัพอากาศในหลายๆ ด้าน เช่นโครงการจัดซื้อเครื่องบินรบรุ่นกริพเพนรุ่นใหม่ล็อตแรก จำนวน สี่ เครื่อง ภายใต้วงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท เพื่อนำมาทดแทนเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบหก ที่ประจำการมานานถึง สามสิบ กว่าปี โดยกริพเพนฝูงใหม่จะเข้าประจำการที่กองบินหนึ่งโคราช เพื่อปกป้องอธิปไตยในพื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และครอบคลุมไปถึงพื้นที่อ่าวไทยตอนบนบางส่วน โดยการจัดซื้อกริพเพนฝูงใหม่ได้รับแรงเชียร์จากคนไทยอย่างท่วมท้น จากผลงานที่ฝากไว้ในสมรภูมิไทยเขมร โดยเฉพาะกับภารกิจหย่อนไข่ยักษ์ ช่วยละลายกองทัพข้างบ้านได้เป็นกองพัน และผลจากการรีวิวโดยกองทัพข้างบ้านทำให้ความต้องการจัดซื้อกริพเพนพุ่งสูงขึ้นทันที เพราะไทยถือว่าเป็นประเทศแรกในโลกที่ใช้งานกริพเพนในสมรภูมิจริง แม้แต่สวีเดนประเทศผู้ผลิตเองยังไม่เคยใช้งานกริพเพนในสมรภูมิจริงแม้แต่ครั้งเดียว หลายประเทศจึงรีบจองคิวขอซื้อกริพเพนเข้าไปประจำการในกองทัพ เนื่องจากมีผลงานจริงเป็นที่ประจักษ์ แถมกริพเพนยังมีราคาที่ถูกกว่า เอฟ สิบหก หรือเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆของสหรัฐเกินครึ่ง อย่างไรก็ตาม หลังความสำเร็จของกริพเพน ท่านก็มิได้หลงระเริงในความสำเร็จ แต่ได้เร่งเสริมเขี้ยวเล็บให้แก่กองทัพอากาศอย่างต่อเนื่อง เช่น การขออนุมัติงบกลาง เก้าร้อย ล้านบาท เพื่อจัดซื้อยุทโธปกรณ์ เช่น กระสุน จรวด เพื่อเร่งชดใช้ส่วนที่ใช้ไปในการรบครั้งที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นมีจรวดร่อนที่ใช้ติดตั้งกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก รวมทั้งโดรนพลีชีพ ระบบแอนตี้โดรน และระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วย นอกจากนี้ยังมีการสั่งซื้อล็อตที่ สอง อีก สองร้อย ล้านบาท ซึ่งประกอบด้วยโดรนพลีชีพ ระบบควบคุมสั่งการดาวเทียม กล้อง Night Vision และระบบโดรน locator เพื่อปกป้องพื้นที่สนามบินและพื้นที่ส่วนหลังเป็นต้น จากผลงานโดยสังเขปที่กล่าวมานี้ทำให้เห็นว่าตลอด สอง ปีที่ผ่านมาพลอากาศเอกพันธุ์ภักดีหรือบิ๊กไก่ ได้ฝากผลงานไว้อย่างมากมาย สมกับที่ท่านมีประสบการณ์ ผ่านการเป็นนักบินรบแทบจะทุกกองบินหลักของทั้งประเทศ ทั้งกองบินหนึ่งโคราช กองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานี กองบินสี่ตาคลี และยังเป็นอดีตผู้บังคับการกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย เรียกได้ว่าผ่านการเป็นนักบินรบเครื่องบินหลักมาแล้วแทบจะครบทุกรุ่น ทั้ง เอฟ ห้า เอฟ สิบหก และกริพเพนทำให้ท่านมีประสบการณ์ตรง และสามารถบูรณาการภารกิจของเครื่องบินรบในแต่ละแบบได้เป็นอย่างดี การก้าวลงจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศในครั้งนี้ จึงถือว่าท่านได้ใช้เวลาทั้งหมดปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ได้อย่างเต็มศักยภาพ สมกับเป็นแม่ทัพเจ้าอินทรี ผู้ที่นำทัพฟ้าขึ้นมาบินผงาดอย่างเต็มภาคภูมิ